สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆคนนะคะ วันนี้คู่หูดูโอพาตารอนจากช่อง Tuki Channel นะคะ จะพาเพื่อนๆไปนั่งเรือ Ferry ที่ฮาสตาดนะคะ และข้ามฟากไปเที่ยวในอีเบสตาดและขับรถชมรอบๆเมืองมารับชมและติดตามได้เลยค่ะ สะพานเชลซุนเป็นสะพานแขวนถนนที่ข้ามช่องแคบเชลซุนนะระหว่างแผ่นดินใหญ่และเกาะฮินเนยะในเขตทอมและฟินมาร์กประเทศนอร์เวย์ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงฮัสตาดแล้วนะคะตอนนี้เราก็มาถึงท่าเรือฮัสตาดแล้วนะคะ และก็ต้องมาจอดรอเรือ Ferry แล่นเข้ามานะคะทิวทัศน์ที่สวยงามมากเลยค่ะ ฝั่งที่เราจะข้ามไปนะคะ นี่คือทะเลฝั่งฮัสตาดนะคะ งดงามมากเลย เรือ Ferry กำลังแล่นเข้ามาสู่ท่าน้ำฮัสตาดแล้วนะคะ มองเห็นน้ำทะเลเป็นระยิบระยับสวยงามมากเลยค่ะเป็นเรือขนาดใหญ่เลยนะคะ จะขนส่งรถข้ามฟากนะคะ เราจะต้องรอผู้โดยสารที่มาจากอีเบสตาดลงจากเรือให้หมดก่อนนะคะ พวกเราถึงจะขึ้นเรือได้ค่ะ ตอนนี้พวกเรากำลังขับรถขึ้นเรือ Ferry แล้วนะคะ รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ เมื่อทุกคนจอดรถเรียบร้อยแล้ว ก็จะต้องเข้าไปนั่งด้านในบนเรือ Ferry นะคะ เพื่อชมวิวขณะเรือกำลังแล่นไปค่ะ ด้านในของเรือ Ferry ก็จะมีห้องน้ำ มีร้านกาแฟนะคะ ใครจะนั่งดื่มชิลๆ ก็ไปสั่งซื้อได้ค่ะ ใกล้ถึงฝั่งอีเบสตาดแล้วนะคะ ดีใจจังเลยค่ะ นี่เรามาถึงฝั่งอีเบสตาดแล้วนะคะ กำลังรอให้เรือ Ferry จอดสนิทก่อน ถึงจะมีคนมาเปิดประตูให้พวกเราออกไปค่ะ ตอนนี้พวกเราก็ออกจากเรือ Ferry แล้วนะคะ กำลังจะไปเมืองเซโรเนต มารับชมและติดตามได้เลยค่ะ Wow, so beautiful. หมู่บ้านที่เรามาถึงแห่งแรกคือหมู่บ้านโซโรเนต เป็นหมู่บ้านในเขตเทศบาลเมืองอีเบสตาด ตั้งอยู่ทางด้านตะวันตกของเกาะโรนรา และจะมีเรือข้ามฟากเป็นประจำนะคะ จากเซโรเนตไปยังฮาสตาดตั้งแต่ปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวต่อที่รอบๆเมืองอีเบสตาดนะคะ นี่เราก็มาถึงหมู่บ้านฟอสโอแล้วนะคะ ฟอสโอยังอยู่ในเขตเทศบาลอีเบสตาดค่ะ หมู่บ้านนี้จะตั้งอยู่บนอาสโตฟยูนเอ็น ทางด้านทิศใต้ของโรลาไอซ์แลนด์ ประมาณกึ่งกลางระหว่างหมู่บ้านเซโรเนสและเฮมวิกค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ชื่อหมู่บ้านเบรโวอยู่ยังอยู่ในเขตเทศบาลเมืองอีเบสตาดนะคะ มาดูรอบๆนะคะ มีความงดงามค่ะ โบสถ์อีเบสตาดตั้งอยู่ในหมู่บ้านแฮมวิก ทางฝั่งตะวันออกของโลลาไอซ์แลนด์ นี้เราก็มาถึงเมืองสุดท้ายของทริปนี้แล้วนะคะ ชื่อเมืองแฮมวิก เป็นศูนย์กลางการบริหารของเทศบาลอีเบสตาด ซึ่งตั้งอยู่ทางปลายด้านตะวันออกของเกาะโลลาค่ะ หมู่บ้านนี้อยู่ริมชายหาดเลยสวยงามเลยค่ะ โรแมนติกเลย อุโมงค์อีเบสตาดเป็นอุโมงค์ใต้ทะเลในเขตเทศบาลเมืองอีเบสตาด อุโมงค์เชื่อมระหว่างเกาะโลลาและเอนเดจาทางทิศตะวันตกของอุโมงค์ อุโมงค์จะเริ่มต้นที่หมู่บ้านแฮมวิก นาโลลิ จากนั้นอุโมงค์ลอดใต้ช่องแคบบิกดาแล้วเชื่อมต่อกับหมู่บ้านเซอร์วิกาบนเกาะเอนเดจาค่ะ วันนี้คู่หูดูโอพาตารอนในนอร์เวย์ขอจบทริปเพียงเท่านี้นะคะ มาติดตามและรับชมคลิปหน้าของพวกเรา ชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ